เดินตรงมากองบริการนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มากองอำนวยการของวัดปางเมืองเก่าวันนี้มีงานตักบาตรเทโว
ครับคุณพี่นิยมนะครับ นำเสนอนางสาว
งานตักบาตรเทโวเดี๋ยวจะมาตักทุกปีนะพี่น้อง
นิธิพร หนูสูงเนินนะครับพี่น้องมาจากบ้านบุรี300 บาทนะครับคุณแม่มาแล้วด้านซ้ายอีก100 บาทพี่น้องที่มาจากทางขวานะครับมาจากบ้านบุรีก็อีก300 บาทพี่น้องหลั่งไหลนะครับวันนี้เรามีสมุดจด3 เล่มด้วยกันนะครับวันนี้เต็มนะครับนี่ ท่านก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่อยู่ในองค์การของ ฝ่ายพัฒนา นะครับ ครับก็ท่านผู้ใหญ่ที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับให้เกียรติกับกองบริการก็ได้มาที่เต็นท์เลยนะครับมาที่เต็นท์เลยนะครับก็เรามีน้ำดื่มมีให้การต้อนรับผู้ใหญ่อยู่ครับเชิญท่านผู้ใหญ่นะครับ ครับโอ้มาแล้วแกงนางฟ้านางสวรรค์ นะครับมาได้โอ้สี่คนสุดท้ายนะสีภรรยาของท่านผู้ใหญ่เสกขอบคุณนะดื่มครับโอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณคุณทิวา ชินโชติการนะครับ บ้านโบสถ์นะครับเป็นเงินจำนวน นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดซองใส่ซองมาด้วยสาธุครับผม ยินดีสาวพันปีแห่งบ้านนาตะโคครับ นะครับนางการดานะครับนางสาวการดาครับเดี๋ยวนี้เป็นนางสาวนะครับ พี่หมวยเราพี่ใหญ่ผู้ใจดีนะครับยินดีต้อนรับนะครับ ครับแก๊งนางฟ้ามาแล้วก็อย่าลืมมาถ่ายรูปเด้อ นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพผมจะรวบรวมนะครับในการลงเฟซนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณท่านมาร่วมอ้าวสวัสดีครับนะครับสวัสดีคุณพี่ นะครับ ครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับโอ้วันนี้พี่ไข่ก็สวยนะครับแม่ใส่ชุดกลมกลืน สวยคู่กับนะครับดาวค้างฟ้านะครับ <laughs> ครับ ก็ได้ทักทายฝั่งทางโน้นก็เป็นผู้ใหญ่ต้นนะครับหมู่ที่1นะครับทักทายกับพี่น้อง นะครับเพื่อให้การต้อนรับนะครับในฐานะผู้นำนะครับ ก็กำลังทักทายนะครับส่วนผู้ช่วยก็อยู่ที่นี่นะครับ รับกองอำนวยการนะครับ ครับชุดละ20 บาทครับผมชุดละ20 บาทนะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนก็ได้ของมงคลบางท่านไม่มีเวลาก็ฝากข้าวสาร นะครับก็ ยินดีต้อนรับท่านผู้ใหญ่ทุกหมู่ครับที่เดินทางมาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญได้นั่งพักผ่อนที่เต็นท์กองอำนวยการนะครับตอนนี้เรากำลังรับบุญจากพี่น้องนะครับรับบุญจากสายบุญทุกท่านเพื่อสืบสานประเพณีไทย นะครับพวกเราก็มาตักบาตรเทโวโรหณะหลังจากออกพรรษาหนึ่งวันมานะครับเดินไปเดินมาครับแต่ยังไม่ถ่ายรูป <coughs> ยังมาไม่ครบเหรอครับไม่เป็นไร ครับผม พี่คูณอยู่ไหนอ่ะ พี่คูณ ครับ
ไม่มีโรงทานด้วย
ครับขอเชิญแก๊งนางฟ้าครับไปถ่ายรูป
มีโรงทานนะนี่โรงทาน
นางฟ้านะครับ
อันนี้โรงทานครับผม
สาวงามพันปี เอาเลยครับ ความยาว เสียงดังๆก้องกังวานจากคณะกองยาววงแจ่มนะครับวงแจ่มเมืองเก่า 2 มา 1 ปีมีงานเดียวนะครับนี่ด้วยความตั้งใจนะครับ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคณะนะครับ คณะเจ้าหน้าที่พนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลโคราชร่วมอนุโมทนาบุญกับกองอำนวยการ นะครับเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน400 บาท430 บาทก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคราชท่านนายกสุชาติยาววิสิทธิ์พร้อมด้วยท่านรองลาท่านรองวิชิตพลสูงเนินครับโดยความเคารพจาก คณะกรรมการวัดครับยินดีต้อนรับท่านที่ร่วมเดินทางมาสืบสานประเพณีงานตักบาตรเทโวโรหณะที่วัดปรางเมืองเก่าแห่งนี้ครับยินดีต้อนรับครับผม
ไม่ได้ตักบาตรเทโวมาตักบาตรเทโวที่วัดปางเมืองเก่า
เอาเยอะนี่นะวงเจ้าอีกนี่นะวง เจ้าอีกจะรอบดิ พอเรามาพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวมือที่บวมเป็นห่วง ครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านด้วยความรักความเคารพนะครับพี่น้อง เราคนไทยสืบสานประเพณีไทยออกพรรษาหนึ่งวันนะครับเราก็มาร่วมงานตักบาตรเทโวโรหณะในตำบลโคราชนั้นเป็นวัดที่3ก็คือวัดปรางเมืองเก่าในวันพรุ่งนี้นะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องเป็นวันเสาร์วันพักผ่อนของพี่น้องนะครับ ในการประดิษฐานพระปรางเปิดโลกที่แท่นที่วัดปรางเมืองเก่าในวันที่17ครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับผู้เป็นเจ้าของร้านค้า นะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเจ้าหน้าที่ยินดีต้อนรับนะครับข้าราชการเกษียณนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ก็ปล่อยฉันมาบ้าน
สวัสดีทุกท่านครับผม นะครับ ท่านผู้ใหญ่คำพองนะครับ สีเมฆนะครับ100 บาท นะครับ โอ้ คอขาดอีกแล้วตายแล้วกูตายแล้วโอ้ยน้อง ครับ คุณคุณากร สัตยากูลเจ้าของสัมปทาน ร้านขายน้ำครับผม นะครับร้านขายน้ำ อุ้ยดีอกดีใจพอประชาสัมพันธ์บอกร้านขายน้ำก็ไปอีก100
อ้าวขอบคุณอีกครับคนได้ทานข้าว นี่มาร่วมบริจาคโมทนาทำบุญด้วย100 บาทครับโมทนาสาธุครับ
อีกเวลา10 นาทีตอนนี้ฟ้าปิดแล้วนี่เลยครับฟ้าปิดแล้วพอลุงแจ่มลุงวงหยุดกองยาว แดดหายเลยนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ดินแดนอริยธรรมแห่งวัดปรางเมืองเก่า นี่ถือว่าเป็นบุญบารมีพระผู้ใหญ่ท่านเมตตาผมนิมนต์มาแบบเงียบๆครับพระราชวัชรศรีมาภรณ์ท่านมาเหยียบพื้นที่วัดปรางเมืองเก่าบุญบารมีของท่านนะครับท่านเป็นผู้รับใช้นะครับสมเด็จพระอาจารย์เจ้าวาดวัดไตรมิตรโหนตะวันออกที่11ครับผม
โอ้ โอ้
ท่านมาเหยียบที่นี่ท่านมาลำพังนะครับผมมาต้อนรับครับผม
ไม่ธรรมดา
นะครับ สิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นการพัฒนาก็หลากหลาย ครับนางฟ้านางสวรรค์ลุกมาเร็วนะเข้ามาที่เต็นท์กองบริการลุกมา จะได้ประกอบพิธีสงฆ์นะครับพี่น้องทุกท่านครับณขณะนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะ ได้ประกอบพิธีตักบาตรเทโวโรหณะประจำปีพุทธศักราช 2568 นะครับ
ตักบาตรเทโวที่วัดบ้านเมืองเก่าวัดปางเมืองเก่า พิธีออกพรรษาครับผม สวัสดีครับ มานั่งอยู่นี่กันเนี่ยโอ้ไม่ไปนั่งตรงนู้นอันตรงแรกคนน่ะ
นะ
ไปนั่งตรงแรกอันนี้สุดท้ายเลยเนี่ย
ทำเถอะ
เนี่ย
ออกประตูนี่ก็ทำเถอะ
ออกมานี่เลยเนี่ย
เออออก
ออกรีบเลยใกล้ๆใช่ไหม สวยก็เก่าจำกันไม่ได้เนาะ จำกันสวยก็เก่า
ครับและในโอกาสนี้ ผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญผู้เป็นประธานในพิธีในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญท่านนายกสุชาติยาวิสิทธิ์
14ใช่ไหม 14ใช่ไหม 14
มาเถอะ 13ก็มาเถอะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคราชได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับ
ถึงวัน 13ติดธุระเลย 14 อาจจะได้ไปอยู่
ไปไหน
ได้ไปหาแกอยู่วันที่
วันที่ 3น่ะไป
13ไม่ได้ไปติดธุระ ช่วงนี้
เนี่ยนั่งดู
พรุ่งนี้ก็ไปเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไปอีกเลย
ไป ไหนที่ไหน
พรุ่งนี้ไปในเมือง
นะ
เย็นนี้ก็จะมีอีกเย็นนี้ก็เจองานในจรัญนั่นน่ะ
ครับและในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญไวยาวัจกรวัดปรางเมืองเก่า
งานจรัญมันไปจัดอยู่สะเพง
ได้นำพาพวกเราในการประกอบพิธี
จัดสะเพงถึงมาแล้วก็มาบวชบ้านน้องดุมมาแหละ
งานตักบาตรเทโวโรณะประจำปีพุทธศักราช
บวชลูกคนน้อย
รถพี่โป่งมาไหมเนี่ย
2568 ขอกราบเรียนเชิญครับ
คนเดียว
มาคนเดียว แล้วก็บอกพี่โป่งมาดา
เดี๋ยวโป่งไปนู่นไปนครสวรรค์จะมาทันไหม
ไปไหน
อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
มาก็ใครมาก็ใคร มาก็ใคร
มะยังพันเตวิสุง
มาก็เล็กสองคน
เนี่ย
วิสุงรักนัตถายา
เอาไม่ไปปรงผมนะตะเขาสิ
ไปตอนเย็นไปตอนเย็น
ติสรเนนะสห
อู้แดด
ไปตอนเย็นโอ้เด็ดอย่างนั้นเนาะ
ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิ
มาปรงผมวันนี้แหละ
มายังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายาติสรเนนะสห
อ่า
ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลา นิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉา
โรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏ พันติอายุวันโนสุขัง พระวังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏยาปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิทธิพนังลาภังโสติภาพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัส
จะไปยืนข้าง